สวัสดีครับผมกับข้าวง่ายๆใครก็ทำได้ครับผม เราไปเจอพริกแกงอยู่ในตู้อยู่ไม่รู้พริกแกงอะไร ก็เลยอ่ะ เอาผักกาดขาวมาหั่นแล้วก็มีหอมใหญ่เก่าๆด้วยแล้วก็ แล้วก็มีเนื้อไก่อยู่เนาะเดี๋ยวเราหั่น อ๋อมีสันคอหมูด้วย เดี๋ยว ลองแกงดูแล้วกัน ทำมั่วๆแล้วก็มีกระหล่ำเดี๋ยวเราหั่นกระหล่ำเพิ่มเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะ จะซอยพริกใส่เพิ่มไปไหม เพื่อความหอม ใบมะกงมะกรูดก็ยังเหลืออยู่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองทำดูกันว่าจะออกเป็นไงเดี๋ยวลองดู ตั้งเตาเลย หั่นกระหล่ำก่อนดีกว่า สนใจอะไร สนใจอะไร สนใจอยากทำกับข้าวหืม หืม มา เริ่มทำกัน หั่นไก่แล้ว เหลือไว้หน่อยนึงเอาไว้ทำกับข้าวให้น้องน้ำโมกิน อ่า มีใบมะกรูดอยู่หน่อยๆเหี่ยวๆพริกเหี่ยวๆเดี๋ยวค่อยใส่ไงเดี๋ยวเอาน้ำมันใส่ไปเดี๋ยวก็ พริกแกงไม่รู้ใช้ได้อยู่หรือเปล่านะพริกแกง ไม่รู้ขึ้นลาหรือยังอยู่นานแล้ว มีเด็กมาแอบดูการทำกับข้าวของเรา <laughs> มาดูอะไรอยากเป็นเชฟเหรอ <laughs> มามีอะไรก็ทำไป ไม่แน่ใจว่าพริกแกงอะไร เดี๋ยวเรา วิธีการทำก็เดี๋ยวเราผัดพริกแกงให้หอมหมดแล้วเดี๋ยวเอาเอาเนี่ยสันคอหมูที่เหลือใส่ลงไป แล้วก็ไก่เนื้อไก่ใส่ลงไปก็ผักมีกระหล่ำ มีหอมใหญ่นิดนึงแล้วก็มีผักกาดขาวนิดนึงใส่ลงไปแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวซอยพริก เอาใบมะกรูดโรยแค่นั้นเองจบแกงอะไรก็ไม่รู้ทำอย่างนั้นนะ จริงๆนี่ถ้าเราว่างตั้งแต่แรกๆเราเจียวหอมๆนะให้น้ำมันออกมาจากสันคอนะใช้น้ำมันหมูทำกับข้าวนะอร่อย แต่ว่าไม่มีเวลาละรีบทำก่อนดีกว่า ใส่หมดเลย ผัดพริกแกงให้หอมก่อนไม่รู้พริกแกงอะไรอยู่ในตู้ ก็น่าจะเผ็ดอยู่แหละ ถอยลูกน้ำมันกระเด็นใส่นะ เดี๋ยวร้องเจ๊ยกนะ ผัดพริกแกงให้หอม โอ้เยอะแล้วเนี่ย โอ้โหใส่ใส่ไปเยอะเลยว่ะ ไม่เป็นไร เราเราใส่เครื่องไปเยอะๆแทนกัน ตอนแรกนึกว่าน้ำมันเยอะนะนะพอผัดแล้ว น้อยเลยเร่งไฟก่อน ทำกับข้าวกระทะไฟฟ้าต้องคุมไฟดีๆไม่เหมือนเวลาเราทำเตาแก๊สไฟก็จะ อยู่ในระดับเดียวกันแห้งว่ะต้องใส่น้ำมันอีกหน่อยว่ะเพื่อน เพิ่มน้ำมันไปหน่อย ทำไปเรื่อย ให้เขา หอมหอมฉุนๆก่อนก็ใส่หมูใส่ไก่ลงไป โอ้ฉุนเลย ใส่หมูไก่ลงไปเลย ก็ใส่หมูก่อนแล้วกันไก่น่าจะสุกเร็วกว่าเดี๋ยวผัดให้น้ำมันออกมานิดนึงไม่รู้จะออกมาบ้างผัดไปก่อน โอเคผัดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำลงไป โอ้โห ไก่ใส่ไป แล้วกลัวตะหลิวว่าทำไมวะเนี่ยใช้ช้อน อ่ะผัดไป ให้เขาสุกนิดหนึ่งเดี๋ยวให้เติมน้ำไป โอ้ยฉุน อ่ะใส่น้ำไปได้เลยนะ เดี๋ยวติดกระทะไม่ใช่อะไร เราทำเหมือนเป็นแกงอะนะอืม โอ้เดือดเลย ดูสีโอ้โหสีสันสวยงาม ถ้ามีนมคาร์เนชั่นหมดแล้วจริงๆก็ใส่นมคาร์เนชั่นหรือใส่กะทิหน่อยก็จะกลายเป็นแกงกะทิแต่ถ้าเราแกงแบบนี้ก็จะเหมือนแกงป่าเพราะมันไม่มีกะทิเนาะ โอเค โอ้ ดูสีดิโหสียังกับพะแนง เพิ่มน้ำอีกหน่อยได้นะพริกเราเยอะนะ โอเค เดี๋ยวต้มสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราซอยพริกกับใบมะกรูดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกทีแล้วก็เดี๋ยวใส่ผักลงไปจริงๆขั้นตอนการทำแกงก็ไม่ได้ทำยากนะเพื่อนนะ เพื่อน ระหว่างรอเมื่อกี้ต่อก็เพิ่มน้ำไปนิดนึงแล้วก็หั่นผักเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าพริกแกงมันเยอะไปแล้วต่อก็ว่าพริกแกงมันอยู่ในตู้นานแล้วก็เลยช้อนฟอง เนาะปิดไฟไว้รอก่อนไปตักฟองมาทิ้งแม่บอกว่าเวลาทำกับข้าวถ้ามันเป็นฟองอ่ะ ให้เราช้อนทิ้งไปเพราะว่าถามแม่ว่ามันคืออะไรฟองแม่บอกว่ามันเป็นของที่มันเสียมันก็ลอยขึ้นมา เราก็ช้อนทิ้งไปเพื่อน บางทีร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านยังต้องช้อนฟองเห็นไหมที่ทำต้มต้มจืดอ่ะ ถ้าจะทำให้น้ำใสอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะแล้วต่อช้อนฟองก่อนแล้วกัน แล้วก็ใส่ผัก เมื่อก่อนต่อเสียดายต่อช้อนฟองแล้วต่อก็กินมันมันมันเป็นเหมือนไขมันเป็นอะไรไม่ดีแหละมันเป็นของที่ไม่ดีแหละ บางทีถ้ามันอาจจะไม่ดีเราก็ช้อนทิ้งไปก่อนเนาะอย่าไปเสียดายโอเค ใส่ผักไปแล้วเพื่อน เดี๋ยวรอให้ ผักงวดลงไปอีกหน่อยแล้วเราค่อยค่อยปรุงเนาะเมื่อกี้เราซอยพริกแล้วแล้วก็ซอยใบมะกรูดแล้วอันเก่าหน่อยเนาะใช้ได้อยู่แค่เอาใช้ความหอมเนาะ โอเคเดี๋ยวเราคนๆให้เขาลงไปอยู่ ในนี่ก็ ก็ ไม่มีกะทิไม่มีนมคาร์เนชั่นก็กลายเป็นแกงเผ็ดธรรมดาแบบไม่ใช่แกงกะทิแล้วกันเหมือนแกงป่านะ คนลงไปมีเด็กต้องมายืนอยู่ข้างหลัง นะ คนลงไปเมื่อกี้ก็ช้อนฟองไปละนี่มีทั้งไก่แล้วก็หมูเนาะ มีอะไรก็ใส่ไปเดี๋ยวค่อยปรุงเดี๋ยวรอ นี่เห็นไหมน้ำดูน้อยเลยนะ จริงๆเราใส่น้ำเพิ่มอีกได้นะเนี่ยพอเราใส่ผักลงไปน้ำแห้งเห็นไหม ใส่น้ำเพิ่มได้นะเพราะว่าพริกแกงเราเยอะอยู่เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวก็จะได้ความหอมไม่ใช่เขาเรียกว่าความหวานออกมาจากกะหล่ำแล้วก็มีหัวหอมเนาะเราใส่ไปหอมใหญ่เดี๋ยวเราถ้าไม่หวานเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลน้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงตัดหวานนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้รอบนี้เราไม่ได้ใส่ใส่นมคาร์เนชั่นอ่ะปกติเราจะใส่นมคาร์เนชั่นลงไปก็จะมีความหวานมันจากนมคาร์เนชั่นแต่ว่ารอบนี้ไม่น่ามีความหวานมันเนาะโอเค รอให้เดือดอีกที เดี๋ยวค่อยปรุงให้ผักงวดลงไปก่อนแต่ว่าใส่น้ำเพิ่มอีกหน่อยดีกว่า กับข้าวเรา อยู่ที่เราปรุงนะรสชงรสชาติบางทีถ้าเครื่องเข้มไปเราก็ใส่ผักเพิ่มใส่หมูเพิ่มใส่อะไรเพิ่มอย่างเงี้ยเนาะก็เอาไปกินได้หลายวันอยู่เพื่อนโอเค อ่า มีผักเหลือนิดนึงใส่เสียดายเราก็ไม่เคยค่อยได้แกงแกงกะหล่ำอะไร <laughs> มีผักอะไรก็ใส่ไปอ่ะเออ จะออกมาเป็นไงก็ไม่รู้ อ่ะ หรือว่าเป็นพริกแกงส้มวะเอ้ยแต่เราไม่เคยซื้อพริกแกงส้มมาน่าจะเป็นพริกพริกแกงธรรมดาแหละมั้งสีไม่ใช่พริกเหลืองอ่ะ มีน้ำตาลปี๊บซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่หมดตั้งทีเนี่ยอยู่หลายปีแล้วเนี่ยใช้ใส่ใส่อย่างละนิดอย่างละนิด อ่ะเดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อนค่อยรอ ทำได้ดีลูกร้อน โอเค เดี๋ยวเจอกันแป๊บหนึ่ง อ่ะโหก็เดือดนะ เดี๋ยวปรุงรสลงไปเลยก็ได้แต่เราต้องชิมก่อนว่าตอนนี้รสชาติเป็นไงเรายังไม่ได้ปรุงอะไรเลย ชิมนิดนึงก่อน ชิมจะได้รู้ว่าเราต้องปรุงอะไรเพิ่ม สวัสดีครับผู้ช่วยผู้ช่วย <laughs> ช่วยป่วนโอ้มีแต่ความเค็ม อ๋อขมขมพริกแกงนิดๆน่าจะต้องใส่พวก นั่นแหละเนี่ยตามเนี้ยเดี๋ยวดูตามความที่เราชอบเลย <laughs> ไม่มีความหวานเลย ใส่เลย ปรุงตามที่เราชอบแหละ มีความเค็มแบบนิดๆน้ำตาลปี๊บนิดนึงปกติต่อไม่ค่อยกินหวานนะนะแต่ต้องใส่ปั่นสักนิดนึงอีกหน่อยแล้วกันเพราะว่าหม้อใหญ่เนาะน้ำตาลปี๊บเขาจะแบบไม่ไม่หวานบาดคอจนเกินไปเหมือนเป็นน้ำตาลน้ำตาลอ้อยน้ำตาลมะพร้าวอะไรเงี้ยแต่ถ้าน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลอย่างเงี้ยจะบาดคอหน่อยเนาะน้ำตาลแบบน้ำตาลทรายเงี้ยจะหวานบาดคอแล้วแต่คนชอบเลยคุณโบยังชอบกินน้ำตาลน้ำตาลปี๊บแบบเล่นๆเลย เขาไปทำงานไงแต่เขาอยู่เขาจะบอกขอหน่อยนึงอะไรเงี้ยมันให้ความหวานชุ่มชื่นในชีวิต ก็แล้วแต่จะใส่น้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวแต่ต่ออยากได้ให้มันหอมๆต่อใส่เป็นซีอิ๊วขาวแล้วกัน เพิ่มความเค็มนัวๆอ่ะ เดี๋ยวไม่เค็มแต่ค่อยนะอันนี้เค็มหน่อยนี่เป็นหัวเหมือนหัวซีอิ๊วขาวผงปรุงรสเห็ดหอม โอ้พอแล้ว หม้อใหญ่มากนะ โหเดือดปุดๆคนหน่อย สรุปว่าเราเตาหลิวมาเราใช้ช้อนแทน เนี่ยถ้าเราใส่กะทิหรือใส่นมคาร์เนชั่นไปเราไม่ต้องใส่ น้ำตาลเลย เพราะว่าจะได้ความหวานจากเขาเขาเลย ความหวานมันนะนะแต่นี้ก็ออกเผ็ดแบบ อ่ะ ลองชิมอีกทีโอเคไหม นะฮะลองชิมกันอีกทีเพื่อนๆ อืม เฮ้ย มาแล้วว่ามีความหวานนิดๆมีความเค็ม นัวๆนะ เออเดี๋ยวค่อยๆเคี่ยวไปอีกนิดนึง โหเผ็ดเผ็ดนี่ขนาดใส่น้ำเพิ่มไปด้วยความเผ็ดแล้วก็ไม่เคยแกงเหมือนกันนะเนี่ยแกงครั้งแรกเหมือนกันเลยแกงที่ใส่กะหล่ำก็ตอนแรกว่าจะทำอะไรตอนแรกว่าจะตำพริกแล้วก็มีกระเทียมว่าจะทำพริกเอาหมูมาผัดเหมือนผัดผัดพริกธรรมดากินนี่แหละไปไปมาๆเราเอ้าไปเจอพริกแกงอยู่ในตู้อันนึง เฮ้ยมันอยู่นานแล้วเว้ยจะบูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยเอ้า อ่ะเอามาแกงก็ได้วะลองเอามาแกงดูแล้วกัน ก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้ ถ้าต้องการเปื่อยๆก็ ก็ปิดไว้อีกนิดนึง แต่ต้องให้คุณโบเขามาลองชิมดูนะ แต่แต่ว่าต่อว่ารสชาติโอเคแล้วเราชิมหมูดิ มีทั้งหมูทั้งไก่เห็นไหม ก็ของในตู้เย็นที่ที่เหลือๆนะก็ว่าไปได้อะ เดี๋ยวถ้าเราใส่พริกใส่ใบมะกรูดไปก็จะมีความหอมเข้าไปอีกอยากตักตักชิมแต่รอชิมทีเดียวดีกว่าเนาะแต่น้ำโอเคแล้ว โอ้ดีว่ะ <laughs> ปรุงมั่ว ออกมาดีเฉยเดี๋ยวต่อรอให้เดือดอีกทีหนึ่งก่อนนะแล้วต่อจะใส่อันนี้ไปโอเคครับผมเดือดอีกรอบละคราวนี้ก็จะได้กินละอ่ะพริกที่เราซอยใส่ลงไปเลยนี่พริกจินดามีพริกอะไรก็ใส่ลงไปแหละ ใบมะกรูดเก่าๆ ก็เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมด้วยนะ ก็เป็นพริกจินดา ครับพอดีมีมีเครื่องต้มยำติดอยู่ในตู้พอดียังไม่ได้ใช้ตะไคร้ข่าเลย <laughs> ใช้แต่ใบมะกรูดจนหมดแล้วเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วอยู่มาเกือบสองอาทิตย์แล้วมั้งใบมะกรูดก็เลยเป็นแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวขอปิดไว้อีกแป๊บหนึ่งให้แบบความหอมเขาละมุนเดี๋ยวเรามาตักข้าวกัน ข้าวเราก็เหลือแค่นี้พอดีขอปิดไว้อีกทีนึงประมาณนาทีนึงพอละหอมๆให้แบบกลิ่นเขาอบอวนอยู่ในหม้อแค่นั้นเอง อ่ะพร้อมแล้วเพื่อนๆเออมันหน้าตาเป็นยังไง อินเสิร์ตหน่อยนี่มี ดูแบบมีสีสันน่ากินขึ้นมาเลย เรียกว่าแกงอะไรเนี่ยแกงลูกผสม มีทั้งหมูสันคอมีไก่มีกะหล่ำมีผักกาดผักกาดขาวแล้วก็มีหอมใหญ่อ่ะนี่ข้าวของเรา ข้าวหอมมะลิผสมข้าวมันปูนะสองกิโลมีขายนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าส่งตามจริงนะเผื่อใครอยากได้นะข้าวดีมีวิตามินครับผมกินกับอะไรก็อร่อยครับ อ่ะไงเครื่องแน่นๆนี่ ร้อนๆดูควันเหลือเมื่อคืนนิดนึงเดี๋ยวกินด้วยกันได้เอากินง่ายๆตักราดเลยแล้วกันน้องนโมฉุนเลยเห็นไหมไงครับน่ากินไหมครับ <laughs> กูจะได้ลูกสาวไหมเนี่ย <laughs> ลูกชายนะระวังลูกระวังมากินด้วยกันเพื่อนๆมา ราดเลยนะฮะเพื่อนเดี๋ยวสลับกล้องหน้าไปชิมกัน ง่ายๆนะนะ ได้กินหลายมื้อแล้ว ขอตอนใหญ่หน่อยนะตอนใหญ่ นี่ไงไก่ เพิ่มความสวยงาม อินเสิร์ตอีกทีโอ้โหช่ำๆช่ำๆไปฮะสลับกล้องหน้ากินกัน ตักไข่ตุ๋นเพิ่มไม่ได้อะอ่ามากินเคียงกันไปสลับกล้องหน้าครับผมเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงต้องกินโต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะเดียวทำอะไรโต๊ะเดียวโต๊ะนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันกล้องหน้าครับผมนี่พิธีกรคู่ อ้วนสวัสดีก่อน อ้วน ดูกล้องนี้สวัสดีครับ โอ้โห พิธีกรคู่ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะมาชิมกันเลยเพื่อน มาอยู่อย่างนี้เนี่ย ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้นะครับผม นี่เป็นไงเพื่อนดู มาครับ มา อืมไก่ อืม อืมรสชาติพอดีเลยอ่ะ อืม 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 เฮ้ย ดีอ่ะ หมูมั่ง นี่มีหมูมีกระหล่ำ รสชาติออกเผ็ดๆหวานหวานนิดนึงหวานนิดนึงหวานแบบปลายๆ หวานแบบปึ๊กไม่ใช่กินแล้วหวานเลยอ่ะมีเผ็ดก่อน ชาติกลมกล่อมนัวๆมาฮะ เอาไหมล่ะหนู มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะป้อนให้ อืมมา อืม อืม ตัดด้วยไข่ตุ๋นเจลลี่โอ้ยรสชาติดี อืม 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 เอาไหม อืม รสชาติกลมกล่อมดีอ่ะ อืม อย่าลืมหาข้าวทานกันนะเพื่อนๆ อืม บายบายก่อนบ๊ายบายเจอกันนะครับสวัสดีครับก่อนฝากติดตามผมกับป้าป้าด้วยนะครับโอ้โหน่ารักไหม ฝากติดตามด้วยนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยเดี๋ยวเราให้คุณโบมาชิมอีก โอ้โห ก็พริกตอนแรกนึกว่าพริกเสียแล้วนะจริง อืม อืม เพิ่งเคยกินแกงกับไข่ตุ๋นครั้งแรก ปกติกินไข่ดาว ความดีของไข่ตุ๋นคือนัว แล้วก็ไม่มันด้วยเพราะเราไม่ได้ทอดอย่าบังไฟป้าลูก เพราะเราไม่ได้ทอดไง ไข่ดาวไข่เจียวทอดอีกอย่างหนึ่งไข่ต้มก็จะเป็น feel หนึ่ง แต่นี่เป็นครั้งแรก เพราะว่าไข่ตุ๋นเหลือเมื่อคืนของน้องน้ำโมเขา อย่าลืมหาอะไรกินกันนะครับผม มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ เมื่อกี้เราใช้เวลาทำถ่ายคงถ่ายคลิปไปก็ <laughs> น่าชั่วโมงอยู่เลย อืม เดี๋ยวก่อนต้องลองให้ได้นะแกงเผ็ดกับไข่ตุ๋นนะเออเข้ากันดีมาก เพิ่งลองครั้งแรกติดใจเลย ใครจะไปคิดล่ะครับว่าพริกแกงที่เหลือๆในตู้จะกลายไปเป็นกับข้าวที่แสนอร่อยได้เนาะ ป๊าบ ใส่น้ำไปเยอะรสชาติไม่ได้ drop ขนาดช้อนฟองออกไปเยอะมากแต่ก็ดีนะการช้อนฟองออกดีมากเลย ปกติไม่เคยช้อนฟองเลยนี่ช้อนเพราะกลัวกลัวเขาจะเสียไงสรุปว่าช้อนแล้วดีขึ้นเยอะเลยเพื่อนลองดูนะเวลาแกงเกิงอะไรช้อนฟองช้อนฟองหน่อยนะ ไข่ตุ๋น ไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อยแค่ลองมากินนะปกติไม่เคยกินครั้งแรกมันนัวมากเลยเรียกเลยไข่ตุ๋นเจลลี่แล้วด้วยตักแบ่งพอดีคำ อ่ะลุย รสชาติพอดีไม่เค็มไม่อะไรเลยคือแบบว่ามันแบบอยู่ในแบบระดับแบบกลางๆเราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยโอเคมากเลยอ่ะนี่หวานนิดๆถือว่าการทำครั้งแรกถือว่าประสบความสำเร็จนะ ไม่ได้โชว์ตัวเองอร่อยจริงเดี๋ยวรอคุณโบมาชิมอีกหน่อยแล้วกันนี่อ่ะไป เฮ้ยสันคอนี่ทำแกงอร่อยเนาะ ไก่ก็โอเคไก่ออกแห้งๆหน่อยบางคนใส่แค่อย่างเดียวก็ได้นะถ้าไม่ถ้าไม่ไม่อยากอ้วนก็แค่เนื้อไก่ก็ได้ก็จะออกแห้งๆนิดนึงแต่สันคอจะเป็นความแบบ ฟินฟิน <laughs> มาครับ ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้ครับผม มาทานด้วยกันเพื่อนๆมีผักด้วยนะ มีผัก มีหมู มีไก่ มีไข่ ครบ ไปลุย Enjoy ครับ เบเบ้ อื้อหือ อื้อหือ Enjoy eating ฮะ เบเบ้ อืม ชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีท้ายคลิปให้คุณโบมาลองชิมดู ตอนเย็น บาย น้ำโมบาย เด็กกลัวแล้ว กดรีโมทอย่างตึงมาแล้วครับ บาย Enjoy eating ฮะ เบเบ้บาย อิ่มแล้วฮะ ข้าวหมดหม้อเลย <laughs> อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยครับ ข้าวหอมมะลิผสมข้าวมันปู สองกิโล ข้าวหอมฉะเชิงเทราครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ค่าส่งตามจริง สนใจก็ ลองทานดูฮะ แล้วจะไม่เสียใจนะครับ อร่อยมากๆ ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องด้วยฮะ บาย เจอกัน ขอบคุณอาหารมื้อนี้นะครับผม ขอบคุณพระแม่โพธิ์ศพ พระแม่คงคา พระแม่ธรณีครับผม นี่ครับเพื่อนๆ แกง เมื่อวานคุณโบเขาไม่ได้ชิม แต่เราก็อุ่นไว้เรื่อยๆนะ เดี๋ยววันนี้มาลองกินข้ามวันแล้ว มาดูซิว่า แกงของเรา จะเป็นยังไง แกงหลายใจหรือว่าแกงสองกษัตริย์ครับผม หมูกับไก่ ไหนลองมาคนดูซิ นี่ หมูยังตึงอยู่นี่ รสชาติ เราอุ่นไว้ตลอดนะ ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้ เวลาเราทำแกงอ่ะ เราต้องค่อยๆอุ่นไว้ โอเค ยังดูน่ากินอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตไปตักข้าวร้อนๆให้เขาลองชิมดูครับ ขออนุญาตครับ ข้าวร้อนๆ นี่ ขายข้าวไปแล้วไม่ขายแล้ว ดูน่ากินทุกครั้งเลยเพื่อน ข้าวนี้ดีจริงๆ
ค่อยๆเดินกันนะ
ข้าวหอมมะลิผสมข้าวมันปูนะจะอร่อยจริงๆ สองกิโลร้อยยี่สิบบาท ค่าส่งตามจริง <laughs> ให้คุณโบชิมร้อนๆ มีประโยชน์ มีวิตามินแร่ธาตุ
โอ้ก็ป๊าป๊าตักข้าวอยู่แม่บอกให้
ราดเลยไหมคะ หรือไง
ได้เลยค่ะ
ราดเลย ราดเลยเพื่อนๆ ไม่ใช่ราดลีนะฮะ อืม สียังดูเข้มๆนัว เดี๋ยวจะให้เขาชิมแล้วเขาบอกว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เราไม่ได้บอกว่าใส่อะไรบ้าง โอ้ยหมูตึงๆ ใส่หมดเลย อินเสิร์ตอีกทีครับผม เป่าก่อน เป่าก่อน โอ้ร้อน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  ชิม
โอเคค่ะ
มีความรู้สึกไงพูดมาให้หมดเลยนะ
อืม เออ อร่อยดีนะเผ็ด
มีรสชาติอะไรบ้าง มีหวานไหม
นิดหน่อย
หวานเนี่ยเขาใส่น้ำตาลไปนิดนึง
อืม
ถ้ามันไม่หวานมันจะ เพราะมันเราไม่ได้ใส่กะทิใส่นม
ใช่เออมันไม่เอออร่อยดีนะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ชาติมันเป็นไง กลมกล่อมปะ
กลมกล่อมเผ็ดเผ็ด หวานนิดนิด
นิดนิดนึงเราตัดตัดนะไปปลายเพราะว่าเขาใส่ไปนิดนึง เพราะว่าถ้าพริกแกงเดียวมันจะแบบ มันก็จะเป็นกลิ่นพริกแกงแบบพริกแกงแบบเออ
อืม
มันต้องตัดหวานนิดนึง คือปกติมันก็ไม่ทำหวานนะ แต่ว่า
อืมอร่อย
กี่คะแนน
สิบ
แหมสิบอ่ะ เปรี้ยวไหมมีออกเปรี้ยวไหม ถ้าออกเปรี้ยวนี่ก็คือบูดแล้ว
อืมไม่ยังไม่ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวใช่ไหมโอเค ยังอร่อยอยู่นะ เอ๊ะอร่อยว่ะ อร่อย
แบบนี้ก็ดีนะไม่อ้วน ไม่มีกะทิไม่มีนม
แต่ก็มีคอไข่คอหมูแต่เปื่อยไหมหมูเปื่อยไหม นิ่มไหม
หมูอร่อย
หมูอร่อยเนาะสันคอเนาะเจอไก่ใช่ไหมไก่ก็แห้งๆดีนะ
อืม แห้งๆตามสไตล์
แต่มันก็ไม่แต่มันก็อยู่ในน้ำมันก็ไม่ได้แห้งขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
โอเคเมียกินได้ไหม ลองทำดูนะเพื่อนๆแล้วผักเป็นไงเปื่อยไหมผักกระลงกระหล่ำเจอกระหล่ำเจอ
อืม นิ่ม
เหลือผักกาดขาวอยู่นิดนึงแต่ว่ากระหล่ำก็มาหั่นลองใส่นี่เป็นแกงกระหล่ำแกงกระหล่ำก็เป็นไงก็ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
อร่อยอยู่แล้วก็
ปกติเขาไม่เขาไม่ค่อยแกงกันนะกระหล่ำอ่ะ เห็นไหมเราเราก็มีผักอะไรก็เอามาใส่เนาะ
อร่อยนิ่มดูดิ
อร่อยอร่อยอร่อย
เขาชอบกินกะหล่ำเลยไง
มันชอบกินกระหล่ำนิ่มๆเพื่อนโอเคครับไปละบาย อโม บาย บาย
บาย
อืม บายบาย โอ้ยนี่ฮะไข่เจียวระเบิดครับผมกับแกงของเรา ถ้าเรายิ่งกินกับอะไรที่เป็น นี่นะ มีไข่ประมาณกินกับไข่ตุ๋นเนี่ยนี่เป็นไข่เจียวระเบิด ว่านะต้องข้าวต้องดีด้วยกินกับอะไรก็ต้องอร่อยครับผม ยิ่งอยู่ยิ่งข้นว่ะ นี่นะฮะเพื่อน ไข่เจียวระเบิดระเบิดระเบิดเป็นเป็นเสียงเนี่ยระเบิดกันจุยมีกินกับไข่เจียวระเบิดด้วย นี่กับไข่เจียวระเบิดให้คุณโบกินก่อน โอ้ดูเด็กเด็กมาก้มดู เอ้า ลุย อ้าว
ร้อน
ร้อน ร้อน
ร้อน
เป็นไงอะไรร้อนข้าวไข่
ทุกอย่าง
ร้อนหมดเลยทุกอย่างอยากกินร้อนๆก็กินอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเป็นไงเข้ากันดีไหม
อืม อืมอร่อย
เข้ากัน
อืม
เรากินบ้างเพื่อน สวัสดีครับผมสวัสดีวันเสาร์ครับผม ไข่ระเบิด ระเบิดตุ้ม นี่ กินได้ไหมพอเราแกงปุ๊บก็กินได้หลายวันเนี่ย โอ้โหร้อนจริงว่ะ ข้าว ร้อน ร้อนร้อนไข่ร้อนร้อนแกงร้อนร้อนไปลุยเดี๋ยวรับทานอาหารมื้อนี้ครับผม อือหือ อือ เราชอบร้อนๆอยู่นะเหมือนปลาดิบอืม อืม มันเป่าเลย อืม นัวนัว คือว่าคล้ายไข่ข้นเหมือนกันนะ ถ้ามีนมคาร์เนชั่นหมดพอดีไงถ้าเป็น ข้นๆก็ประมาณเนี้ย ไม่ได้ด้าน ต้องจบแล้วนะคลิปนี้นะ แค่บอกว่าแกงอ่ะ ต้องกินได้ไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่เจียวไข่ดาวได้หมด เข้ากันดี อ่ะ
ทำอะไรทำอะไร
เพิ่มข้าวเพิ่มไข่เพิ่มหมูลุย เกะกะเกะกะ จบกันด้วยคำนี้ครับผมคำว่ารัก <laughs> คำว่ารัก <laughs> มันอยากเสียงกดรบกวนบ้าง
บ๊ายบาย ส่งจบด้วย
จบ แล้วแต่